Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn สวัสดีครับ ผมแน็กนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง พอดีไม่ได้เล่าเรื่องมาหลายคลิปแล้วใช่ไหม ผมเชื่อว่าทุกวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์เครือข่ายฟาสต์ฟู้ดที่ชื่อว่า KFC ใช่ไหมครับ ร้านไก่ทอดสีแดงที่มีเอกลักษณ์คือคุณลุงถือไม้เท้าในชุดสูทสีขาว ยืนยิ้มแป้อยู่เต็มโลโก้เลย คนนั้นคือผู้พันฮาร์แลนด์แซนเดอร์สครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวความสำเร็จของลุงแกใช่ไหมที่ไล่ตระเวนขายสูตรไก่ทอดตอนอายุ 60 กว่า และถูกปฏิเสธมากมาย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความไม่ยอมแพ้ แล้วก็คำว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับความสำเร็จ แต่ความเป็นจริงแล้วเรื่องราวความสำเร็จ ความไม่ยอมแพ้ และความล้มเหลวของลุงแซนเดอร์สเนี่ยมีมากมายมากกว่านั้นเยอะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เอาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ คือลุงแซนเดอร์สเนี่ยเขาเกิดในปี 1890 ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังอายุ 6 ขวบเลยครับ ทำให้เขาต้องเป็นคนที่ดูแลหาข้าวหาน้ำให้กับญาติพี่น้องของเขา พอขึ้นมัธยมต้นเขาเลยต้องตัดสินใจออกจากโรงเรียนแล้วก็มาหางานทำครับ ชีวิตแสนลำบากของเขาได้เริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็ก เขาสมัครไปเป็นทหารครับ แต่ก็ไปไม่รอด ไม่นานก็ถูกปลดออกมา หลังจากนั้นเขาก็ไปได้งานเป็นคนงานครับที่ทางรถไฟ แต่ก็มีปัญหาเรื่องทะเลาะวิวาทและก็ต้องออกมาอีก ระหว่างนั้นเขาก็เรียนกฎหมายไปด้วยครับ แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าเจอปัญหาเช่นกัน สุดท้ายเขาเลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็มาเป็นพนักงานขายประกัน แต่คุณเดาได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไปไม่รอดครับ และก็โดนไล่ออกเช่นกัน จนกระทั่งในปี 1920 อายุได้ประมาณ 30 ปีเนี่ย แซนเดอร์สก็ได้ตั้งบริษัทเรือเฟอร์รี่ครับ เห็นได้ว่าเขาเป็นคนที่สนใจธุรกิจมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ขายกิจการเรือเฟอร์รี่ไป แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาลงทุนในบริษัทผลิตหลอดไฟ โดยที่มาค้นพบทีหลังว่ามีอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยที่กำลังขายหลอดไฟที่ดีกว่าเขาอยู่แล้ว เหมือนพระเจ้าจะไม่ยอมให้เขามีชีวิตดีๆสักครั้งเลยอะเจอปัญหาไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ให้พักกันเลย จนเขาอายุ 40 เนี่ยแหละครับ แซนเดอร์สก็เลยมาเปิดร้านขายไก่ทอดที่สถานีบริการเล็กๆแห่งหนึ่ง ก็เจอปัญหากับร้านคู่แข่งอีกครับ ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นมีการยิงกันน่ะ แต่เขาก็ผ่านมาได้ เขาขายไก่ทอดไปเรื่อยๆครับ จนขายได้ 4 ปี ทุกอย่างก็เหมือนกำลังจะไปได้สวยใช่ไหม เขาก็เลยตัดสินใจซื้อโรงแรมเล็กๆที่ติดอยู่กับร้านไก่ทอดของเขาครับ หลังจากนั้นไม่นานคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น โรงแรมนั้นเกิดไฟไหม้ครับ ทำให้ทุกอย่างพังลงมาหมดเลย รวมถึงร้านไก่ทอดของเขาด้วย ไม่เหลืออะไรเลยครับ โรงแรมก็พัง ร้านไก่ทอดก็เจ๊ง แต่แซนเดอร์สเขาไม่ยอมแพ้ครับ เขานำเงินที่เหลือเนี่ยมาสร้างทั้งโรงแรมและก็ร้านไก่ทอดใหม่ เพื่อจะเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลังจากที่มันพังไปแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอสร้างเสร็จครับ ซวยซ้ำซวยซ้อนครับ เกิดสงครามโลกครั้งที่2พอดี ทำให้ธุรกิจของเขาต้องปิดกิจการไป และเขาก็ค้นพบกับความล้มเหลว และอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดในชีวิต ตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรเลยครับ สิ่งที่เหลือติดตัวเขาอย่างเดียวคือเช็คเงินสดจากรัฐบาลครับหลังจากจบสงครามโลก เป็นจำนวนเงิน100ดอลลาร์เท่านั้น นี่เป็นจุดที่เขาคิดจะยอมแพ้และก็จบชีวิตตัวเองด้วยซ้ำครับ แต่โชคดีครับที่เขาไม่ทำอย่างนั้นแล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าสู้ต่อ เขาพยายามจะสร้างแฟรนไชส์ของเขาครับโดยการเอาสูตรไก่ทอดเนี่ยพร้อมกับแผนธุรกิจไปนำเสนอให้กับร้านอาหารต่างๆทั่วเมือง เชื่อไหมครับว่าเขาถูกปฏิเสธมากถึง 1,009 ครั้ง ถ้าเป็นคุณคุณคิดว่าคุณจะยอมแพ้ไปตั้งแต่ครั้งที่เท่าไหร่นะครับกับการที่ไปเจรจายื่นข้อเสนอและโดนปฏิเสธ 1,000 กว่าครั้งเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าลุงแซนเดอร์สจะชินชากับคำปฏิเสธแล้วครับเขาก็เลยเดินหน้ายื่นข้อเสนอต่อไป จนถึงร้านที่ 1,010 ครับ ร้านนั้นตอบตกลงจนได้ และคำตกลงคำนั้นเนี่ยก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของ Kentucky Fried Chicken หรือว่า KFC ที่เราคุ้นชินกันถึงทุกวันนี้ครับ เขากลายเป็นเศรษฐีพันล้านในช่วงบั้นปลายชีวิตก่อนที่จะเสียชีวิตไปด้วยวัย 90 ปี ในตอนนั้นเนี่ยมีสาขา KFC อยู่มากถึง 6,000 สาขาทั่วโลกครับ และในปัจจุบันเนี่ย มีมากถึง 25,000 สาขาทั่วโลกแล้วครับ นี่เป็นเรื่องราวความสำเร็จของผู้พันแซนเดอร์สนะครับที่เรื่องราวของเขาเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับความสำเร็จ เขาล้มเหลวมาทั้งชีวิตครับแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์และประสบความสำเร็จในวัย 60 ปี แต่อีกหนึ่งข้อคิดจากเรื่องนี้นอกจากประโยคนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจในตัวลุงแกเลยเนี่ยคือความอดทนและก็ความไม่ยอมแพ้ครับ นอกจากตอนที่ลุงแกไปขายสูตรไก่ทอดกับโมเดลธุรกิจเนี่ยแกถูกปฏิเสธไปพันกว่าครั้ง จะเห็นได้ว่าความจริงแล้วตลอดช่วงชีวิตของลุงแซนเดอร์เนี่ยแกเจอกับความล้มเหลวความผิดหวังมามากมายนับไม่ถ้วนนะครับ ทั้งโดนไล่ออกจากงานออกจากโรงเรียนธุรกิจเจ๊งไม่เป็นท่าและยังจะพบเจอกับจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตในช่วงวัยชราอีก แต่สิ่งที่ทำให้ลุงแซนเดอร์สประสบความสำเร็จได้เนี่ยคือการไม่ยอมแพ้ครับ และนอกจากลุงแซนเดอร์สแล้วก็น่าจะรู้ดีว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนมากในโลกเนี่ยก็ล้วนมีแนวคิดนี้กันทั้งนั้นครับก็คือความอดทนความดื้อรั้นและการไม่ยอมแพ้ครับ ฟังเรื่องนี้เราได้ข้อคิดอะไรชอบส่วนไหนของเรื่องราวผู้พันแซนเดอร์สมากที่สุดก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนรอบข้างได้ดูถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ชอบเนื้อหาชอบเรื่องเล่าเกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแบบนี้เนี่ยก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสครับเวลา 8 โมงเช้าส่วนใน Facebook จะมีบทความให้อ่านกันทุกวันนะครับ ผมแน็กนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ